ขอเชิญทุกท่าน มาร่วมรับฟังพระธรรมเทศนา ของหลวงพ่อดาบส สุมโนด้วยกันนะครับ วันนี้จะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องพญานาค เชิญรับฟังกันได้เลยครับ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ในพุทธศาสนา มีผู้ถามว่า พญานาคมีจริงหรือไม่ พญานาค หรือนาคราช จะมีจริงหรือไม่ ที่คนไทย หรือในประเทศไทย ได้สร้างพญานาค ไว้ตามวัดวาอาราม หรือสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ก็ดูเหมือนกับว่า จะมีดาษดื่น แทบทุกวัดวาอาราม พญานาค เป็นสัตว์ ชนิดหนึ่ง ครึ่งสัตว์เดรัจฉาน ครึ่งเทวดา และก็มีฤทธิ์ กว่า มนุษย์ธรรมดาทั่วไป คือสามารถ ที่จะแปลงกาย เป็นอะไรก็ได้ พญานาค หรือมังกร ซึ่งทางจีนก็ถือว่า มังกรนั้น ก็คือพญานาค พญานาค ก็เป็นที่ เคารพ หรือนับถือ ของชาวพุทธทั้งหลาย และพญานาค ก็นับถือ พระพุทธศาสนาด้วย คือนับถือตั้งแต่ พระพุทธเจ้า เป็นเก้ามา ฉะนั้นเรื่องพญานาค จึงมีพัวพัน ในพระพุทธศาสนา ควบคู่กันไป ก็เพราะฉะนั้นพญานาค จึงมีส่วน ในพระพุทธศาสนา เมื่อธรรมสันนิบาต เมื่อธรรมสันนิบาต หรือเทวสันนิบาต พรหมสันนิบาต พญานาค ก็ได้ ขอให้พระพุทธเจ้า ไว้พระศาสนา หรือ เพื่อพวกตน 1,000 ปี ฉะนั้นในพันปีที่ห้า จึงเป็นพันปี อันมีนามว่า พันปีของพญานาค พระพุทธศาสนา แบ่งไว้ เป็นห้าการ คือกำหนดการ 5,000 ปี 5,000 ปี ปีที่ห้า ของพญานาค ปีที่ สี่ของพญานาค ปีที่ห้า ของ พวก ช้างม้า วัวควายลิง ปีที่สาม ของพวกมนุษย์ ปีที่สองของพวกเทวดา พันปีที่หนึ่ง ของพวกพรหม คือว่าพันปีแต่ละพันละพัน จึงจำแนกออกเป็นห้า การด้วยกัน เพราะฉะนั้นการสุดท้าย หรือการที่สี่ จึงเป็นของพญานาค ครึ่งสัตว์เดรัจฉาน และครึ่งมนุษย์ แต่สัตว์เดรัจฉานแท้ๆ คือเป็นพันปีที่ห้า ของพวกช้าง พวกโค พวกควาย พวกลิง พวกหมูม้าสัตว์เดรัจฉานต่างๆ ได้เริ่มต้นกล่าวถึง ในสมัยพระพุทธเจ้าหรือปฐมโพธิกาล เมื่อพระพุทธเจ้า จะ ก่อนจะตรัสรู้ ได้ไปเสี่ยงทาย คือนำเอาถาดทอง หรือถาดคำ ของนางสุชาดา เอาไปที่ฐานรอย ว่าอาตมา จะได้ตรัสเป็น สัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วไป ก็ขอให้ ถาดนี้ลอยทวนกระแสน้ำ พระพุทธองค์สิทธัตถะ ก็ลอยถาด ล้างถาดแล้วก็ลอยถาดถาดนั้น ก็เหมือนกับมีวิญญาณ ก็ลอยทวนกระแสน้ำ คือขึ้นเหนือน้ำ จนไปสุด ประมาณ80 วาหรือ กว่านั้น ถาดนั้นก็วนบนแล้วก็จมลงไป ท่านผู้ฟังทั้งหลาย เมื่อถาดนั้นจมลงไป ก็ดิ่งลงไปที่ท้องพระแม่คงคา ดิ่งลงไป มันก็ไปสู่เมืองพญานาค ถาดทองคำนั้น ก็ไปถึงเมืองพญานาคคือที่พญานาคอยู่ คือเมืองใต้น้ำ พญานาค กาลนาคราช ผู้เป็น พญานาคในแคว้นนั้น ก็ลืมตาขึ้นมากำลังนอนหลับ ได้ยินเสียงถาดไปกระทบกัน ถาดไปกระทบกันก็สะดุ้งตื่น ก็เกิดความสำนึกขึ้นว่า อ้อ มีพระพุทธเจ้า จะเกิดขึ้นแถมองค์หนึ่งแล้ว เมื่อตะวานี้ ก็มาตรัสองค์หนึ่ง ก็จริงอยู่ คือ ไม่ใช่เมื่อวาน คือถอยหลังไป เป็นเวลาพันพันปี หรือหมื่นหมื่นปี แต่พญานาคพูดว่าเมื่อวาน ความจริงก็พญานาคนั้น สำนึกเหมือนกับเมื่อวานเพราะมันเป็นเวลาอัน ไม่ยาวไม่น้อย เพราะพญานาคนั้น มีอายุนานเหลือเกินตั้งแต่ต้นภัททกัป เพราะฉะนั้นพญานาคจึง สำนึกเหมือนกับว่า พระพุทธเจ้าตรัสองค์แล้ว คือพุทธกัสสปะก็เหมือนกับเมื่อวาน และสามองค์ ที่มีถาดซ้อนๆกันอยู่ก็เหมือนกับเมื่อวันซืน และก็อีกใบหนึ่งก็เหมือนกับก่อนวันซืนคือถาดสามใบ เพราะฉะนั้นใบของพระพุทธเจ้าเราจึงเป็นใบที่สี่ ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายก็หมายความว่า พญานาคนั้น มีบ้านมีเมืองอยู่ที่ใต้น้ำ ก็ด้วยเหตุอันนี้กำลัง ที่หนองคาย ในปีหนึ่งวันออกพรรษา เขาบางคน จึงพากันไปดูบั้งไฟพญานาค ที่ผุดขึ้นจากน้ำ แล้วก็ไม่ผิดหวัง เพราะคำเล่ากัน ก็ต่อกันมาเป็นเวลาร้อยร้อยปี ว่าที่ลำน้ำ แถบ หนองคาย มีบั้งไฟพญานาค ผุดลอยขึ้นจากน้ำที่ตำบลนั้นทุกปีทุกปีในวันออกพรรษา แล้วก็มีคนไปรอดูกัน มีคนไปรอดูกันมาก จนต้องเบียดเสียดกันหรือซื้อที่นั่งกันอะไร จองที่กัน พอตอนดึกหรือไม่ดึกเท่าไร ประมาณ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม บั้งไฟพญานาคก็ผุดขึ้นมา เหมือนกับบั้งไฟ ที่เมืองมนุษย์ จุดกันอย่างนั้นแหละ บางทีก็ขึ้นมาซ้อนกัน บางทีก็ขึ้นดวงหนึ่งสองดวง บางทีก็ห่างกันไปบางทีก็ติดติดขึ้นไป พุ่งขึ้นจากน้ำ ขึ้นจากน้ำแล้วก็ขึ้นสูง แล้วก็หายไปไม่ย้อนกลับมา <coughs> ดูที่เขาไปดู เขายืนยันว่า เป็นความจริง ถ้าญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเรื่องนี้ก็ได้ลงหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยๆ นี่ก็กล่าวถึงเรื่องเกี่ยวแก่พญานาค <coughs> แต่พญานาคดังที่ว่าเนี่ย มันเป็นพญานาค จำพวกหนึ่ง ที่อยู่ในน้ำ หรือในลำธาร หรือใต้ดิน แต่พญานาคมีหลายจำพวก คือจำนาคพญานาค ที่อยู่ตามหนองสระ ลำห้วยลำธารเล็กน้อย ก็มีพญานาค หรือตามถ้ำตามภูเขา ก็มีพญานาค เป็นบ้านเป็นเมืองเป็นหมู่เป็นฝูงอยู่ ด้วยกัน เมื่อพระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้แล้ว เสวยมีมุตติสุข นั่งเสวยมีมุตติสุขเข้าสมาธิ สมาบัติอยู่ที่ใต้ต้นมุจริน อยู่ที่ใต้ต้นไม้มุจริน ก็ในที่นั้นก็ไม่ไกลจาก สระ พญานาคคือสระมุจลิน ก็มีสระอยู่สระหนึ่งหรือมีหนองอยู่หนองหนึ่ง แต่เขาเรียกว่าสระมุจลิน ก็ในกาลครั้งนั้น ก็เกิดฝนตกลงมา ฝนตกลงมาก็มี อากาศหนาวเย็น พญานาค อยู่ในที่นั้น ทราบว่า มี ผู้วิเศษ คงจะเป็นสัพพัญญูสัมมาสัมพุทธเจ้าแน่นอน ก็ออกจากสระมุจลินนั้นมา แล้วก็มาขดเจ็ดรอบ แล้วก็เอาพัง พาย แพพังพาย บังกุม พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราจึงเรียก พระนาคปก กันทุกวันนี้ก็เนื่องจากว่า ในการนั้นพญานาค มาปกคุมพระพุทธเจ้า นี่ก็คือเป็นเรื่อง เกี่ยวแก่พระพุทธศาสนา แล้วก็ต่อมา พญานาคก็ได้ขอพระพุทธเจ้า ได้เหยียบย่ำรอยพระพุทธบาท ไว้ที่หาดทราย แม่น้ำนัมมทา พระพุทธเจ้าก็ประทานพระพุทธบาท เหยียบเป็นรอยไว้ เพราะพญานาคขอไว้เป็นที่สักการะบูชา เมื่อขึ้นมาแล้วก็จะได้สักการะบูชาที่หาดทรายนั้น ส่วนประเด็นออกไป เช่นในเมืองไทย แล้วก็มีพญานาคมากมายเหลือเกินเมืองไทยเมืองลาว ในครั้งหนึ่ง ท่านอาจารย์ชอบ ท่านไปจำพรรษา อยู่ที่แม่น้ำลิน ก็ในที่นั้นก็มีสระอยู่สระหนึ่งใกล้ๆกับสำนัก ปฏิบัติ ตอนเช้าก็มีคน มาใส่บาตร เป็นประจำอยู่เสมอ แล้วก็มีชายคนหนึ่ง สุภาพเรียบร้อย ก็มาใส่บาตรกับเขาเหมือนกัน อาหารก็เหมือนกับคนทั้งหลายคล้ายๆกัน มีผักมีปลา มีอะไรต่ออะไร เหมือนกับอาหารมนุษย์นั่นแหละ วันหนึ่งหลวงพ่อชอบ ถามว่า โยมอยู่บ้านไหน เขาก็ กราบตอบว่าเขาอยู่ใกล้ๆนี่แหละ ท่านอาจารย์ชอบก็ สงสัย แต่ก็รู้ในใจแล้ว ทีนี้ก็สังเกตดู ชายผู้นี้ มีอายุค่อนข้างจะมากรูปภาพเรียบร้อย ก็สังเกตดูตอนที่เขาลุกกันจากที่นั่ง หลังจากที่กินข้าวกินน้ำกันเสร็จเรียบร้อย ญาติโยมที่อยู่ประจำปฏิบัตินั้น ก็กินเดนตุเจ้า กินเดนพระกินเดนเนน กินเดนกันเสร็จแล้วชายผู้นั้น ก็ไม่ได้กินเดนกับเขาเพียงนั่งสงบอยู่เฉยๆ ท่านอาจารย์ชอบ หลังจากที่ลุกขึ้นจากศาลาแล้ว ก็สังเกตชายผู้นั้น ชายผู้นั้นก็เดินออกจากศาลาไป แล้วก็ไปหายที่สระน้ำ แล้วก็ไปหายที่สระน้ำ ติดตามที่ไหนก็ไม่มีร่องรอย ก็เป็นอันแน่ใจว่า นั่นคือไม่ใช่มนุษย์ คือเป็นพญานาค ซึ่งอาศัยอยู่ที่สระน้ำนั่นเอง หรือมีรูลึกลงไป ที่ใต้ดินก็ไม่อาจที่จะรู้ได้ เพราะพญานาค บางตน มีจิตใจเป็นบุญ หลวงปู่มั่นหรืออาจารย์มั่น พร้อมกับด้วยอาจารย์ตื้อกับอาจารย์ขาวอีกท่านหนึ่ง ได้ไปบำเพ็ญตนภาวนาอยู่ที่หลังถ้ำเชียงดาว ตอนดึกกลางคืน หลวงพ่อตื้อ หลังจากที่ลุกจากนั่งภาวนามาเดินจงกรม ลุกจากภาวนามาเดินจงกรม ก็ได้ยินเสียงตูมตามตูมตาม เสียงที่น้ำเพราะใกล้ๆถ้ำหรือใต้ถ้ำนั้นมันมีลำธาร มันมีลำธารน้ำ ไหลผ่านรู ก็ไปส่องดูก็ พบว่า โอ้ลำตัวมันยาว มันยืดหัวขึ้นมาหัวมันยืดได้หดได้มันเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานทีเดียว ตัวมันดำๆเมื่อมๆเพราะไม่เห็นชัดนักมันเป็นเวลากลางคืนแล้วก็ไฟของท่านก็ไม่สว่างพอ ทายาทโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย นี่ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพญานาค ก็มีที่ตามถ้ำตามหนองน้ำหรือตามภูเขา ทีนี้ก็ฤาษี ลิงขาว ฤาษีลิงขาวก็ธุดงค์ไป ในที่ต่างๆก็มาที่เมืองเชียงใหม่ครั้งหนึ่ง ฤาษีลิงขาวนี่ก็ คือเป็นประวัติที่คู่กันกับฤาษีลิงดำ วัดท่าซุง ฤาษีลิงขาวก็ธุดงค์มากับเณรองค์หนึ่ง แล้วก็พัก อยู่ในที่ ภูเขา ตีนภูเขา ตอนคืนหนึ่ง ถามเณรว่าเณร อยากเห็นพญานาคไหม เณรก็บอกว่าอยากจะเห็น เณรอยากจะเห็นก็นะคอยดู ตอนกลางคืน จะได้เห็นพญานาค พอตกดึกขึ้นมา ตกดึกขึ้นมา ก็มีฝนตกลงมา มีลมพายุแรง แล้วก็มีฟ้าคะนอง ประชาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เณรก็ออกมาดูเห็นสว่างไปหมดบนท้องฟ้า นอกจากสว่างทั้งหมดมีฟ้ามีฝนมีลม แล้วก็ยังเห็น พวกพญานาคลอยไปลอยมาชวัดเฉวียงมีแสงสว่าง พุ่งเล่นกันอยู่บนอากาศ เหมือนกับเล่นน้ำกันในอากาศ ประชาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เณรบอกว่า เห็นตัวไม่ใหญ่ เห็นตัวไม่ใหญ่ เท่าต้นกล้วย แต่แท้ที่จริงอาจจะเป็นตัวใหญ่ก็ได้เพราะอยู่ที่สูงที่ไกล แต่ว่าเน้นว่าตัวขนาดต้นกล้วย อาจจะเป็นเท่าต้นกล้วยก็ได้เพราะพญานาคอยู่ตาม ห้วยเล็กห้วยน้อยหรือบ่อเล็กบ่อน้อยอาจตัวน้อยก็ได้ เพราะพญานาคมีหลายหลากหลายประเภท แต่หลวงพ่อเจ้าว่า พญานาคจริงๆธรรมชาติของเขาตัวใหญ่ และยาว จากดอยลูกหนึ่งไปถึงอีกดอยลูกหนึ่ง ที่เขา ยืดตัวออกไป ก็หมายความว่า พญานาคโดยธรรมชาติ หรือปกติจะมีตัวใหญ่ แต่ท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อว่าอาจจะมีหลาย อย่างหลายชนิดที่อยู่ตามถ้ำหรือตามหนองคลองบึงคงจะเป็นชนิดเล็กๆเหมือนกับหลวงพ่อตื้อขึ้นมาเห็น มันก็ไม่ใหญ่ ที่ถ้ำเชียงดาว หลวงปู่อาจารย์มั่น ก็ ทรมาน พญานาค ตนหนึ่ง ก็ตัว ไม่ใหญ่เท่าไรอยู่ในถ้ำ แต่ธรรมชาติของเขาจะเป็นอย่างไรอันนั้นก็ไม่อาจที่จะพูดได้ ประธานญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ก็เรื่องพญานาคเป็นสัตว์ที่มีอิทธิฤทธิ์ฝ่ามนุษย์จะนิรมิตได้แต่ก็อยู่ในประเภทสัตว์เดรัจฉาน พระพุทธเจ้าไม่ให้บวชในพระพุทธศาสนา แต่พญานาคก็มีส่วน ในด้านศีลธรรมศาสนา และรักษาพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย เพราะฉะนั้นท่านพระคุณเจ้าหลวงพ่อจึงว่า พันปีที่สี่ เป็นพันปีของพญานาค ที่ขอพระพุทธเจ้าไว้คำสอนหรือ ไว้พระศาสนา เพราะฉะนั้นพระศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงดำรงอยู่ในโลกนี้ 5,000 ปี เมื่อ 5,000 ปีมันจบ ลงแล้วศาสนาของพระพุทธเจ้าก็เป็นอันสิ้นสุดไป พุทธญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ท่านพระคุณเจ้าเล่าถึงเรื่องพญานาคมาบางสิ่งบางส่วนโดยเนื้อความย่อๆว่ามีจริงหรือไม่ ถ้าไม่จริงก็คงไม่มีเรื่องเกี่ยวแก่พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นจึงสันนิษฐาน แม้เราไม่เห็นด้วยตัวเอง ก็ต้องยอมรับว่า พญานาคนั้น มีจริงแน่นอน แสดงมาย่อๆเรื่องพญานาคก็ขอยุติลงด้วยประการฉะนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออานิสงส์ผลบุญจากการร่วมฟังธรรมในครั้งนี้ จงเป็นพลปัจจัยให้ทุกๆท่าน ประสบแต่ความสุขสวัสดี ขอให้หายเจ็บไข้ได้ป่วย ปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่เป็นอยู่ ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ